สวัสดีครับ เมื่อประมาณต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้ไป ที่ปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และปราสาทเมืองต่ำนั้นนะครับ ผมเริ่มตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคปุระนะครับ ด้านใน ที่เป็นส่วนของ ระเบียงคดนะครับ ซึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วผมได้พาท่านเข้าจากทางด้านประตู แล้วก็เข้ามาโคปุระ ทางด้านของ กำแพง นะครับ กำแพงแก้ว แล้วก็เดินวนรอบสระน้ำสี่สระที่เป็นรูปตัว แอล แล้วจากนั้นก็จบลงที่บริเวณประตูหรือโคปุระที่จะเข้าไปสู่ทางด้าน ปราสาทประธานนะครับ เมื่อมาถึงโคปุระด้านหน้านะครับซึ่งเป็นด้านที่ ที่อยู่ตรงกันกับทางเข้านะครับ ตรงกันกับโคปุระของกำแพงแก้ว ขอเรียน อีกสักครั้งนะครับว่าในการถ่ายภาพของผมนั้น ผมจะถ่ายภาพตรงจุดนี้ก็คือตรงระเบียงคด แล้วก็วนไปทางขวา วนให้รอบเลยนะครับ เป็นสี่ด้าน วนรอบเลยสี่ด้านนะครับ ซึ่งระเบียงคดนั้นก็จะเป็น กำแพงนะครับสี่ด้าน แล้วก็อยู่ด้านใน ส่วนกำแพงแก้วนั้นจะอยู่ด้านนอก จากกำแพงแก้ว สี่ด้านนะครับ แต่ละด้านของกำแพงแก้วนั้นก็จะมีโคปุระคือทางเข้า จากกำแพงแก้วตรงเข้ามานะครับ กับ ตรงกับโคปุระของระเบียงคด เพราะฉะนั้นโคปุระของกำแพงแก้วมีสี่ช่อง โคปุระ ของระเบียงคดก็สี่ช่อง สี่ทิศนะครับ เพราะว่าตัวปราสาทนี้จะมีกำแพงแก้วและ ระเบียงคดนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ระเบียงคดนั้นจะอยู่ด้านใน กำแพงแก้วอยู่ด้านนอกนะครับ ระหว่างทางเดินจากโคปุระทางด้านของกำแพงแก้วเข้ามาอย่างด้านของโคปุระของ ระเบียงคดนั้นก็จะผ่านบ่อน้ำคูน้ำสระน้ำนะครับ เป็นรูปตัว แอล นะครับ ส่วนหนึ่งของตัว แอล ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงตัว แอล นั้นตรงตรงโค้งนั้นมันก็อยู่ตรงหัวมุมนะครับ ดูภาพโทษครับ ดูผังประกอบไปด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังพาท่าน ถ่ายรูปนะครับ บริเวณ กำแพงอ่าโทษครับระเบียงคดนะครับ คือกำแพงชั้นในนะครับ ถ้าเลยเข้าไปนั้นก็จะเป็น ปรางประธานและปรางประธานจะมีอยู่ห้าองค์ เดี๋ยวจะเข้าไป ตอนนี้เราวนรอบนอกก่อน ในลักษณะของการเดินของผมนี้นะครับ ก็จะเดินจากทางด้าน ขวาไปทางซ้ายวนขวานะครับ แล้วก็ถ่ายรูป การถ่ายรูปผมก็ จะถ่ายไปทางซ้ายเป็นหลักนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ อ่า ระเบียงคดนะครับ ซึ่งระเบียงคดนั้นก็จะมีช่องทางเดิน นะฮะมีช่องทางเดินแคบๆครับประมาณหนึ่งเมตรนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะตันจะตันนะครับ ไม่ไม่สามารถเดินตลอดตลอดวนรอบได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ด้านนอกก่อนนะ แล้วก็ถ่ายภาพเข้าไปให้เห็นการเรียงอิฐนะครับ แล้วการเรียงศิลา บางบางครั้งบางคราวผมก็จะถ่ายเข้าไปตรงช่องประตูที่เป็นทางเข้าของระเบียงคด ก็ที่เรียนแล้วนะครับว่าระเบียงคดนั้นจะมีทางเข้าหลักอยู่สี่ สี่ช่องทาง ทางทิศตะวันออกตกเหนือใต้นะครับ แล้วก็จะตรงกับโคปุระหรือทางเข้าของ กำแพงแก้วนะครับ แต่ที่บริเวณมุมนะครับ มุมทั้งสี่นะครับของ วิหารอาระเบียงคดนั้นนะครับ จะมีประตูเล็กๆอยู่ ท่านสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมก็พาท่านวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือในส่วนของ ระเบียงคด ถ้าอยู่ทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นกำแพงแก้วนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นทางออกตรงมุมนะครับของ ระเบียงคดนะครับ ผมก็แอบถ่ายเข้าไปในช่องทางเดินนะครับ มันก็จะไปไม่ได้มันจะตันนะครับ แล้วก็พาท่านชมไปเรื่อยๆ ในลักษณะของ ระเบียงคดนี้นะครับ ด้านบนนี่นะครับ จะมีร่องรอยของการมุงด้วย มุงด้วยมีหลังคานะมีหลังคาครับ แต่ไม่ทราบว่าจะมุงด้วยศิลาหรือว่ากระเบื้องเผาดินเผานะครับ เอาเป็นว่าเห็นสภาพอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่าง ขอบหน้าต่าง ขอบลาดนั้นจะสูงจากพื้นไปประมาณเมตรเศษ ปีนขึ้นไปก็ได้นะครับอ่าครับ เราก็วนออกมา ท่านก็จะเห็นโคปุระนะครับ ของ ระเบียงคดเนี่ยสี่ สี่ สี่ สี่ทิศนะครับ และตรงนี้ก็อีกเป็นอีกจุดหนึ่งของโคปุระ พอถึงโคปุระปุ๊บเนี่ยครับ ตัวโคปุระเองนั้นจะเป็นลักษณะของ สี่แฉกนะครับ มีประตูเข้าไปแล้วก็ทะลุเข้าไปด้านในเข้าไปถึงปรางประธาน ในขณะเดียวกันก็ทางซ้ายทางขวาก็จะมีช่องนี่นะครับ มีช่องช่องเดินไปทางระเบียงคดไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้นะครับ ถ้าไปถึงสุดแล้วสุดมุมนะครับ ก็จะมีประตูทางออกทางด้านของมุมของระเบียงคดนะครับ แต่บางจุดก็ไปไม่ได้เขากั้นตันเอาไว้นะครับ เป็นการกั้นโดยตั้งแต่สมัยน่าจะตั้งสร้างปราสาทนะครับ เพราะว่าร่องรอยนั้นเป็นของเก่า แล้วก็ จะมีลูกกรงนะครับ ที่ทำด้วย หินทรายนะครับ องค์ประกอบของระเบียงคดนั้นฐานล่างจะทำด้วยศิลาแลง ส่วน ส่วนบนนั้นจะเป็น หินทรายสีสีขาวนะครับ และบางบางก้อนก็จะมีสีที่เพี้ยนๆ และพอจะมองออกนะครับ ว่าเป็นการซ่อมของกรมศิลปากรเขานะครับ ดูแล้วก็น่าจะ เป็นปราสาทที่ค่อนข้างจะเสียหายมาก แต่คงจะได้รับความสนใจจากทางราชการ จึงมีการซ่อมนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่ทุกวันนี้นะครับ ยังคงมีปราสาทหินอีกหลายปราสาทนะครับ ที่รอการซ่อมอยู่ ยังมีการเอาหินมากองเอามาจัดหินอยู่เป็นชั้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะดูกันนะครับ และบริเวณพื้นนะครับ ที่ส่วนจะเป็นของโคปุระนั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ว่าหินนะเป็นหลุมเป็นร่องเป็นรูนะครับนะครับแสดงว่ามีลักษณะของการปักเสา หรืออาจจะเป็นเสาไม้ก็ได้นะครับเอาละครับ จากนั้นผมก็วนกลับมาถึงโคปุระทางที่ผมเข้า แล้วจากนั้นผมก็เดินเข้าไปในโคปุระ นะครับ ที่ตรงกับโคปุระทางด้านของกำแพงแก้ว คราวนี้ก็ถ่ายภาพเลยครับไปข้างในก็จะตรงกับปราสาทประธานเลยนะครับ ปราสาทประธานจะมีทั้งหมดห้าหลัง หลังที่เป็นหลังประธานจริงๆก็คือหลังตรงกลางนะครับ แถวแถวหน้าสามหลังอยู่ตรงกลาง แล้วก็แถวหลังสองหลังแถวแถวหลังอีกสองสององค์ ปางประธานนั้นอยู่ตรงกลาง แต่ชำรุดเสียหายไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นช่อง นะครับของ ระเบียงคดซึ่งมันตัน และมันก็จะมีหน้าต่างมองไปทางซ้ายทางขวา ตอนนี้ผมพาท่านมาอยู่ในส่วนของระเบียงคดนะครับ ของ ในส่วนของซุ้มประตูโคปุระนะครับ นะครับ ผมก็แอบถ่ายภาพแวบเข้าไปด้านในนะครับ เนี่ยคือปราสาทปรางประธาน องค์กลางเห็นไหมครับ ฐานทรุดเอียงแล้วก็พังทลายลงหมดแล้วด้วย และด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นโครงสร้างของ บรรณาลัย หรือห้องสมุดหรือที่เก็บตำราอีกสององค์อยู่ทางซ้ายทางขวา พอเราไปยืนที่บันไดของโคปุระเนี่ยที่เป็นโคปุระของระเบียงคดหันหน้าไปทางด้านของปรางประธาน จะมีบรรณาลัยอยู่ทางซ้ายและขวา นะ ด้านละหนึ่งหลังนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ลงมาจากทางด้านของโคปุระด้านหน้า แล้วผมก็ถอยหลังมาแล้วก็หันหลังให้กับปราสาทประธาน แล้วยกกล้องขึ้นไปถ่ายบริเวณหน้าบันและทับหลังของ โคปุระ ที่ผมเดินออกมาแล้วก็หันหลังกลับเข้าไป แล้วจากนั้นผมก็เดินวน วนไปทางขวา นะครับ แต่ชิด ไปทางด้านขวานะครับ โดยมีเจตนาที่จะถ่ายภาพ ระเบียงคด ที่อยู่ด้าน ด้านขวาผม แต่ผมตอนนี้ผมอยู่ทางด้านในของระเบียงคดคำว่าด้านในนั้นไม่ได้หมายความว่าไปเดินในช่องของระเบียงคดแต่อยู่ในส่วนใน เพราะเมื่อสักครู่นี้ผมพาท่านเดินในส่วนนอกไปแล้วใช่ไหมครับและผมก็ผ่านเข้าทางประตูคือโคปุระเข้ามาคราวนี้ผมก็จะเดินทางด้านส่วนในนะครับเวลาถ่ายภาพเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเน้นถ่ายไปทางขวาก็จะเห็นอ่าก็เป็นโคปุระ ช่องที่สองนะครับทั้งหมดมีสี่ช่องใช่ไหมครับผมเข้ามาช่องนึงแล้วนี่ก็เป็นช่องที่สอง แล้วก็ปราสาท เมืองต่ำนี่นะครับเป็นปราสาทที่ค่อนข้างที่จะเป็นขนาดกลาง และแต่แต่ที่สำคัญก็คือมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามทั้งในเรื่องของผังเมืองการก่อตั้งการก่อสร้างลักษณะของ แบบแผนและที่สวยงามอีกประการหนึ่งก็คือมี ลวดลายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เราเดินเข้ามาถึงหัวมุม ของระเบียงคดเราก็พบ ยอดบัวซึ่งอยู่สูงสุดเลยของปราสาท มันคงตกลงมานะครับตอนพังทลายแล้วเขาเอามาตั้งวางไว้ตรงนี้เป็นลักษณะบัวเพราะฉะนั้นคำว่าบัวนั้นดอกบัวนั้นก็คงมีมาแล้วตั้งแต่สมัยของศาสนาฮินดูนะครับเพราะเทวสถานนี้เป็นเทวสถานของศาสนาฮินดูซึ่งเป็นศาสนาที่เกิดก่อนพุทธศาสนานะครับ แต่เกิดในถิ่นเดียวกันคือที่ประเทศ อินเดียในปัจจุบันนี้นะครับเอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นโคปุระของทางด้าน ระเบียงคด นะด้านหนึ่งที่มันค่อนข้างได้ชำรุดเมื่อสักครู่เราถ่ายจากด้านนอกมาใช่ไหมครับเราก็เห็นการชำรุดคราวนี้เราก็ถ่ายจากด้านในไป ก็จะมีช่องหน้าต่าง สังเกตที่ช่องหน้าต่างนะครับเขาก็จะคล้ายๆกับวงกบนะครับเขาจะทำเป็นมุมสี่สิบห้าองศาแล้วก็ให้แรงมันกดลงมาตรงนี้ก็เป็น บัวยอดปราสาทอีกอีกอันหนึ่งนะครับเพราะแถวนี้มีทั้งหมดห้าปรางใช่ไหมครับก็จะต้องมีห้ายอดแต่ที่ผมสังเกตเห็นจะมีแค่สี่นะครับ บัวนี้นะครับดูสังเกตดูแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ใช่เป็นเอาแต่ละชิ้นมาประกอบกันเพราะบัวปราสาทบางบางที่นะครับจะเป็นลักษณะของเอาศิลาแลงโทษครับหินทรายนะครับแต่ละชิ้นมาประกอบกันนะครับ อะไรครับตรงนี้ก็คือช่องนะช่องที่ผมแอบเข้ามาถ่ายในส่วนของระเบียงคดผมพูดถึงบัวปราสาทต่อนะครับยอดปราสาทต่อนะครับ เขาก็คงเก็บเก็บมามีแห่งหนึ่งครับท่านดูไปผมจำที่ไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาเชือกมามัดเอาไว้นะครับแล้วก็ตั้งเอาไว้ตรงนั้นนะครับก็รอการซ่อมบำรุงนะครับซ่อมแซมของกรมศิลปากรเขานะครับ ผมก็พาท่านมาเลาะไปเรื่อยๆบริเวณนี้ค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงเพราะว่า ก็คือ ปรางประธานห้าองค์นั้นจะตั้งอยู่บน ฐานเดียวกัน และจากนั้นแต่ละองค์ก็จะมีฐานยกขึ้นไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ในขณะเดียวกันนั้น ฐานขององค์ปางประธานห้าองค์นั้นนะครับก็จะมาเบียดกับฐานของโคปุระ ครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะเบียดกันเวลาเราเดินนี่ต้องรีบๆต้องต้องทำตัวเล็กๆหน่อยนะครับเอาละครับจากนั้นเราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆเพื่อจะมุ่งหน้าออกไปทางด้านหน้า ตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้แล้วใกล้แล้วครับนะฮะเราวนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับถึงมุมแล้วก็เลี้ยวนะครับ ถึงมุมแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวก็คือเลี้ยวซ้ายผมก็แอบเข้ามาถ่ายบริเวณ ระเบียงคดด้านในนะครับเนี่ยฮะเห็นประตูไหมครับตรงช่วงไหนที่เดินได้ผมขึ้นมาเดินแล้วก็ถ่าย โดยจะมีประตูเล็กๆอยู่ทางมุมมุมของระเบียงคดนะครับ ผมจะเน้นมาถ่ายทางด้านด้านด้านในของระเบียงคด นะครับเพราะด้านนอกเราถ่ายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวปางประธานค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมจะไม่ถ่ายยกไปยกมาให้ท่านสับสนผมจะค่อย เรียงไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นบริเวณฐานนะครับของวงกบ <laughs> วงกบประตูไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแท่งๆเขาจะมีการทำให้เว้าแล้วก็เอาหินเล็กๆใส่เข้าไปเพื่อให้เขาขยับตัวได้ นะให้ขยับตัวได้มันขยับตัวได้ปั๊บมันก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นอยู่ไปพันปีก็แน่นไปพันปีนะครับมันแน่นอัดๆลงไปนะครับ อ่าละครับก็อยู่มา ปราสาทนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน ปีนะครับของขอมนะครับ ก็ขอมนั้นก็จะอยู่ในยุคหลังของทวาราวดีนะครับ ทวาราวดีนั้นก็จะเน้นอยู่ทางด้านของลุ่มแม่น้ำส่วนขอมนั้นก็จะเน้นมาทางด้านของที่ราบสูงนะครับ ในส่วนของทางบกนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาด้านหน้าเลยครับปางประธานเห็นแท่นไหมครับทั้งหมดเป็นแท่นเดียวกันเลยทั้งห้าองค์แล้วก็มีบันไดขึ้นไป ตรงกลางนั้นก็จะไปปางประธานที่พังลงมาหมดแล้ว นะครับเขาเขียนป้ายเอาไว้ด้วยอธิบายถ้าจะอยากจะดูท่านก็หยุดภาพแล้วก็อ่านดูเห็นไหมครับข้างล่างจะเป็นฐานศิลาแลงด้านบนก็จะเป็นอิฐเผานะครับเป็นอิฐเผานี่แหละครับ นะฮะ แต่ว่าพังลงมาแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยว่าฐานมันทรุดนะครับฐานทรุดแต่องค์อื่นอีกสี่องค์นั้น ยังไม่ไม่พังทลายลงมา แต่ก็มีการสึกกร่อนแล้วก็ได้รับการซ่อมแซมบำรุงไปของจากกรมศิลปากรพอสมควรแล้วนะครับเขาบอกห้ามปีนป่ายนะครับ ด้านบนนั้นนะครับก็ผมถ่ายด้านนอกก่อนนะด้านนอกทั้งสี่องค์เลยนะครับวนไปเรื่อยๆซ้ายขวา นะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้เห็นทับหลังของแต่ละองค์เป็นอย่างไรแต่ผมคงไม่อธิบายนะครับว่าองค์ไหนอยู่ทางทิศไหน โดยหลักๆแล้วก็จะมีทั้งหมดห้าองค์ ด้านหน้าจะมีอยู่ทั้งหมดสามองค์ และองค์กลางของด้านหน้านั้น เป็นองค์ประธานด้านหลังจะมีสององค์ ซ้ายขวาทางด้านหลังนะครับก็ตอนนี้ผมเริ่มถ่ายแล้วเริ่มถ่ายปราสาท อ่าสี่หลังนะครับค่อยๆถ่ายทีละปราสาททีละปราสาทนะแต่ละปราสาทนั้นก็จะมี ทับหลังด้านหน้าชัดเจนนะครับแล้วข้างในก็จะเป็น แท่นบูชาแล้วด้านบนก็จะเป็นโป่งๆขึ้นไป โดยมีทางกรมศิลปากรเขาก็มีการกรุนะครับอันจะเอาซีเมนต์ไปกรุมาทับเอาไว้นะครับปิดช่องไม่ให้น้ำฝนตกลงมา ตรงที่กรุไว้นั่นนะครับก็คือตำแหน่งของยอดปราง ยอดปราสาทแต่คงจะไม่อยู่จุดนั้นคง เลยขึ้นไปอีกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ อ่าละครับนะด้านอื่นก็จะทึบหมดเลยนะครับ <coughs> โทษครับแล้วก็ลักษณะของ การก่ออิฐขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะการย่อมุม ย่อมุมตั้งแต่ศิลาแลงเลยนะครับศิลาแลงด้านล่างแล้วข้างบนเป็นเป็นอิฐเผาลักษณะ เช่นนี้นะครับศิลาแลงนะครับแล้วก็อิฐเผาเนี่ยก็เช่นเดียวกับอยุธยาเป๊ะเลยนะครับที่วัดมหาธาตุวัดพระราม นะครับไม่ว่าจะเป็นอวิหารหรือไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะพระปรางองค์ใหญ่ๆข้างล่างจะเป็นศิลาแลงและบางองค์นั้นเป็นศิลาแลงเกือบทั้งหมดเลยอย่างที่พระปรางวัดมหาธาตุนะครับที่เป็นกรุเก็บสมบัตินะครับที่พบทองคำ นะครับในกรุนั้นนะครับมีคนร้ายเข้าไปงัดเข้าไปเจาะนะครับแล้วก็แบ่ง แบ่งทองกันไม่ลงตัวความทราบถึงเจ้าที่บ้านเมืองก็ไปจับกลุ่มซึ่งตอนนี้นะครับพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาในปีหกเจ็ดนะ เขากำลังแสดงนิทรรศการทองอยุธยาโอ้โหเข้าไปเหลืองหมดเลยนะครับท่านลองไปชมก็ได้ครับถ้าท่านไม่มีเวลาเข้าไปชมท่านก็เข้าไปในส่วนของพิพิธภัณฑ์ทั่วไทยผมไปถ่ายมาให้ท่านดูแล้วนะครับนอกจากท่านจะดูปราสาทหินทั่วไทยแล้วนะครับท่านยังสามารถเข้าไปดูในส่วนของพายเรือทั่วไทย ทางเรือสัญจรทั่วไทยตลาดโบราณทั่วไทยสถานีรถไฟทั่วไทยอุทยานประวัติศาสตร์ทั่วไทยแล้วก็ โบราณสถานทวารวดีทั่วไทยครับตอนนี้เราก็มาถึงองค์ประธานและองค์ประธานจะมีบันไดขึ้นนะครับฐานก็เป็นศิลาแดงแต่สุดเนี่ยที่บอกไปแล้วก็เหลือแต่ฐานแล้วก็มีส่วนของอ่า อิฐเผานะครับอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของฐานนะครับของปรางแต่ละปรางนะที่อยู่บนฐานเดียวกันแต่ว่าแต่ละองค์ก็ยังมีฐานอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็ถ่ายมาที่ ปรางอีกองค์หนึ่งนะครับโดยเน้นถ่ายไปที่ทับหลังท่านจะได้เห็นได้ดูนะครับผมก็แอบแวบถ่ายออกไปที่บริเวณทางด้านของ ด้านลานด้านล่างนะครับที่มี ยอดบัวตกอยู่สองยอดนะครับสองก้อนนะครับสองก้อนสองยอดนั่นแหละครับนะฮะ อ่านะครับเราก็ วนนะครับถ่ายให้เห็นทุกอย่างเลยนะครับด้านนอกนะครับผมไม่ได้ถ่ายซ้ำผมถ่ายทีละองค์ทีละองค์และบางองค์นั้นก็จะมีลายนะครับที่บริเวณหน้าบันแต่เป็นการเป็นลายที่ขีดเขียนนะครับหรือสร้างขึ้นมาบนหินเผาดินเผานะครับก็ไม่แน่นะครับว่าเขาจะทำก่อขึ้นมาเรียบร้อยก่อนแล้วมาขัดแล้วมาแกะหรือเขาแกะตั้งแต่ตอนตอนเผาก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับตรงนี้ก็ต้องหาข้อมูลจากทางด้านกรมศิลปากรดูนะครับ ครับ ผมก็มาแวะที่ตรง <laughs> บัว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 ยอดเสานะครับบัวยอดยอดปราสาทนะครับก็จะเป็นโปร่งๆนะครับเขาต้องโปร่งครับเพราะว่าการตั้งยอดบัวนี้ไม่ใช่ตั้งเฉยๆเขาจะต้องมีเสาเสาศิลาเป็นแกนนะครับยึดเอาไว้นะครับกับตัวปราสาทด้านบนเสานี้ก็จะเป็นตัว ช่วยพยุงตัวของของยอดบัวกันเดียวกันก็เป็นที่รวมแรงของยอดปราสาทที่จะต้องรวมแรงอัดเข้ามาตรงจุดศูนย์กลางโดยมีเสาตัวนี้เป็นเป็นตัวรองรับนะครับอ่าล่ะครับปราสาทแต่ละหลังนะเขาจะเขียนไว้ว่าปราสาทแถวหน้าด้านเหนือด้านใต้อันนี้ก็ก็ท่านก็ดูแผนที่ประกอบนะครับแต่ละองค์แต่ละองค์ก็ใหญ่นะครับแต่ละองค์นั้นถ้าจะเทียบดูแล้วเนี่ยครับก็จะเหมือนกับทางด้านของ ปราสาทหลายๆปราสาทที่เป็นปราสาทเล็กๆนะครับแถวภาคอีสาน ไม่เป็นเช่นปราสาทบ้านพลวงอย่างเงี้ยนะครับก็ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แต่ที่นี่ห้าหลังเลยครับมารวมอยู่เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านตอนนี้เรามาที่ฐานก็จะมีงูเขียวนะครับก็มาเลื้อยอาบแดดอยู่ผมเข้าไปใกล้เขาก็ไม่หนีผมก็เลยถ่ายภาพไว้หลายภาพหน่อยนะครับงูพวกนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมครับเขามีเลือดเขาเรียกว่าเลือดเย็นเลือดมันเย็นนะครับเลือดมันก็ จะปรับสภาพไปตามภูมิภูมิอากาศอยู่รอบๆตัวเขาส่วนของมนุษย์เรานะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นมันก็จะเป็นเลือดอุ่น อุณหภูมิของเลือดมันจะคงที่อยู่ในช่วงของนี้ถึงนี้นะครับ <coughs> มันจะไม่ปรับนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นเลือดเย็นนั้นเวลาเขาเช้าๆเขาต้องมาผึ่งแดดถ้าไม่ผึ่งแดดเนี่ยนะครับเลือดเขาก็จะไม่ จะจะจะไม่ได้รับความไม่ไม่ได้รับความอบอุ่นก็ทำให้และเขาไม่มีพลังไม่มีแรงนะครับแต่เขาอาบแดดสักพักหนึ่งเขาจะปราดเปรียวมากเลยนะครับจะเห็นนะตอนบ่ายเที่ยงเที่ยงเนี่ยเขาจะพุ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดแต่ตอนนี้เขาคงอยากจะหนีเหมือนกันครับแต่เขาไม่มีแรงจะไปไหนนะครับเขาก็ผึ่งแดดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเชื่องนะครับเขายังไปไม่ไหวนะครับอ่านะครับแล้วก็ถ่ายรูปเขา จากนั้นผมก็ เดินนะครับแล้วก็ผ่านผ่าน มาทางด้านของโคปุระ โคปุระด้านด้าน ด้าน ที่มันตรงนะครับที่มันตรงกับโคปุระถ้าเราถ่ายโคปุระจากทางด้านของระเบียงคดเนี่ยมันจะไปตรงกับโคปุระของทางด้านของ ของกำแพงแก้วเลยนะครับตอนนี้ผมวนกลับมาอีกทีเขาก็ยังอยู่นะครับก็เลยถือโอกาสถ่ายซ้ำเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรณาลัยบรรณาลัยตรงนี้ก็คือ ห้องเก็บตำรับตำราหรือที่ตั้งแท่นพิธีนะครับลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับทางด้านที่ทางอยุธยาเรานะครับเขาก็จะมีการจำลองไปจะเห็นนะครับว่าวิหารต่างๆนั้นบางทีจะมีวิหารย่อยๆอยู่ทางมุมต่างๆของวิหารใหญ่ๆนะครับก็ถอดแบบไปนะครับ <coughs> เป็นการจำลองหรือได้ได้รับอิทธิพลนะครับจากทางด้านของปราสาท ขอมไปนะครับแล้วลำพังปราสาทขอมกับทางด้านของทวารวดีนั้นท่านลองไปดูเลยครับผมได้ถ่ายภาพเอาไว้แต่ผมไม่ค่อยเห็นความเชื่อมโยงเท่าไหร่นักนะครับแต่อิทธิพลของปราสาทขอมนั้นค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับ ศิลปะของสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์พร้อมควรตอนนี้ผมเดินออกนะครับพอเดินออกมาก็จะผ่านสระน้ำนะครับจำนวน ทางด้านซ้ายด้านขวาตอนนี้กล้องมันลั่นนะครับขออภัยที่ถ่ายไปเท้าผมแต่ว่าก็ดีนะครับมันเก็บมันเป็นวิดีโอไปแล้วผมได้ตัดออกไม่ได้ก็ให้เห็นว่าเวลาผมไปเที่ยวปราสาทเนี่ยผมจะใช้รองเท้านุ่มๆนะครับเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้ายางยางเท้ายางนะครับเพื่อจะลด แรงเสียดทานหรือไปทำให้ทางด้านของปราสาทเขาเสีย ชิ้นส่วนของปราสาทเขาเสียหายนะครับ ตอนนี้เราก็เดินผ่านออกมาเพื่อจะออกไปด้านนอกแล้วตอนนี้เราผ่านโคปุระที่มันตรงกับทางด้านของไปทางด้านทิศตะวันออกจะมีบัวแปดกีบนะฮะอยู่ที่บริเวณกลางของโคปุระที่เป็นส่วนโคปุระของระเบียงคดที่เป็นระเบียงที่เป็นโคปุระด้านหลักเลยนะครับอ่าแล้วครับผมก็ถ่ายซ้ายถ่ายขวาก็จะมีระเบียงคดอยู่ด้วยนะครับแต่ไปแล้วมันตัน ครับ นอกจากท่านจะดูตรงนี้แล้วท่านยังดูครับลักษณะของการเรียงหินนะครับว่าทำไมหินมันเรียงกันแล้วมันไม่ต้องมีตะปูยึดไม่ต้องมีเหล็กยึดไม่ต้องมีกาวนะครับทำไมเขาอยู่ได้ถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็พันปีแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นเลยฮะนะครับ บางหลังอาจจะบวกลบสักร้อยหนึ่งนะครับประมาณนั้นเพราะว่ายุคตรงนี้นะครับผมก็เลยชวนท่านมาดูตรงนี้นะครับว่าปลายของก้อนหินหรือฐานของก้อนหินหรือศิลาศิลาไม่ว่าจะเป็นสีโดยมากจะเป็นจะเป็นหินทรายนะครับที่เป็นโครงสร้างของประตูนะครับเขาก็จะมีการทำเป็นมุมเป็นแง่รองรับไว้มีบาร์นะครับมีซอกมีมุมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของอ่า เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็ เราก็ทำมาเมื่อพันปีที่แล้วเราก็เอารูปแบบเนี้ยมาใช้ในการสร้างวงกบมาใช้ในการของช่างไม้นะครับนะครับตอนนี้ ก็เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นแล้วก็เราก็ ถ่ายให้เห็นลวดลายต่างๆนะครับของตัวของ กรอบประตูนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหน่อยไปตรงบริเวณบัวแปดแฉกที่ด้านใน แล้วจากนั้นผมก็เดินออกมาด้านนอกเห็นไหมครับแล้วผมก็ถ่ายโคปุระด้าน ทางด้านประธานนะองค์ประธานแล้วหันหลังกลับ นะครับเข้าไปหาปราสาทหันหน้าออกไปทางด้านถนนแล้วก็ถ่ายภาพทางเข้าเมื่อสักครู่ที่ผมเดินเข้ามา เมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินเข้ามากันนะครับ แล้วก็ยังเห็นแล้วก็จากนั้นผมเข้ามาถึงถ่าย อันนึงนะครับก็ถ่ายต้นไม้นะครับให้บังปราสาทนะครับ บางครั้งสิ่งต่างแล้วก็อาจถูกบังได้ถ้าต้นไม้บังปราสาทปราสาทต้นเบลอเบล่าถูกต้นไม้เล็กๆบังหมดถ้าเราไปชิดๆต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับถ้าเรามองสิ่งใดเพียงหนึ่งโดยที่ไม่มองด้านข้างเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรนะครับและเราก็เชื่อว่าเราเห็น แล้วความจริงก็เป็นเช่นนั้นก็คือแค่เปลือกไม้นะครับแต่เราต้องมองให้กว้างนิดหนึ่งนะครับลักษณะความกว้างของการมองนั้นมันก็มีหลายมิตินะครับอาจจะเป็นเรื่องของความคิดอาจจะเป็นเรื่องของสายตาอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังแผนภูมินะครับแล้วเขาก็ ผมพาท่านเข้ามาตรงนี้ครับนะตรงบริเวณอาคารที่ก็แสดงหลัก คล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นข้อมูลนะครับของแหล่งท่องเที่ยวผมก็เลยถ่าย โอกาสถ่ายภาพนะครับ หรือว่าจะเป็นทับหลังแล้วก็เป็นคำอธิบายแล้วก็แผนผังท่านก็ได้มีโอกาสได้ดูตรงนี้นะครับ ก็เชื่อนะครับว่าถ้าท่านเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วท่านจะได้รับความรู้ได้รับข้อมูลมากกว่าท่านไปเดินดูเองนะครับเพราะการไปเดินไปดูเองนั้น มันใช้เวลาเนี่ยมันไม่ต่ำกว่าชั่วโมงเศษๆนะครับปัญหาต่อมาก็คือแล้วท่านเดินไหวไหมนะครับแล้วท่านอยู่ไกลท่านจะเดินทางมาที่นี่ยังไงมาแล้วจะเดินไหวไหมนะครับอันนี้ผมก็เลยจัดทำเป็นลักษณะของบริการทางวิชาการ ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตและในเรื่องของโอกาสทางการศึกษานะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาปี สองห้าสี่สอง นั้นนะครับก็ครอบคลุมพอสมควรแต่ก็น่าเสียดายนะครับวงการศึกษาเราไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้จำลองหรือไม่ได้ลดระดับจากความเป็นนามธรรมที่มันอยู่ในตัวบทกฎหมายออกมาเป็นรูปธรรม ลดกันไม่ค่อยจะได้มันก็เลยมีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนนี้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องโอกาสในการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญตรงนี้นะครับถ้านักเรียนนักศึกษาหรือครูบาอาจารย์ อยากจะพานักเรียนมาเที่ยวที่เมืองต่ำท่านก็ให้นักเรียนนั้นได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็อาจจะทำรายงานสั้นๆแล้วก็พูดถึงว่าเออดูข้อมูลตรงนี้แล้วเมื่อฉันไปปราสาทเมืองต่ำแล้วฉันสนใจอะไรจะสนใจตรงนั้นเป็นพิเศษหน่อยนึงนะครับอ่าอย่างเนี้ยกลุ่มนั้นให้สนใจตรงนี้เป็นพิเศษหน่อยนึงตรงนั้นพิเศษหน่อยแล้วค้นคว้าต่อไปแล้วนำเสนอในชั้นเรียนก็จะกระจายความรู้นะครับอ่าละครับตรงนั้นนะครับ ทางด้านของกรมศิลปากรเขาก็ลงทุนลงแรงไปเยอะสมควรนะครับนะครับต้องชื่นชมที่เขามีเขามีการสร้างนะครับแล้วก็มีข้อมูลต่างๆเอาไว้ซึ่งข้อมูลต่างเหล่านี้นะครับก็เป็นการลงทุนลงแรงครั้งเดียวถ้าลงทุนลงแรงชนิดที่เรียกว่ามีคุณภาพมันก็ใช้ได้ไปตลอดเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนอื่นๆนั้นผู้เข้าชมก็คงจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ เหนื่อยไหมครับท่านเดินมาพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมไม่ได้ถ่ายนะเป็นภาพอยู่ที่ภายในศูนย์ข้อมูลของ ของปราสาท เมืองต่ำเขานะครับที่ว่าเมืองต่ำนั้นก็เพราะว่าอยู่ที่ต่ำคำว่าที่ต่ำนั้นคือที่ต่ำบนที่ราบสูง ภาคอีสานนะครับไม่ใช่ที่ต่ำแถวสมุทรสาครนะครับที่ต่ำสมุทรสาครเป็นโคลนเป็นเลนนะครับไปสร้างปราสาทนี้ไม่ได้หรอกครับถึงแม้จะมีที่สูงมันก็มีที่ต่ำใช่ไหมครับและตรงนี้นะครับเขาก็สร้างไว้ตรงจุดที่เป็นที่ต่ำนะครับ ตำบลอะไรฮะจระจระเข้จระเข้มากนี่นะครับ <laughs> ก็แสดงว่าต้องเป็นบึงน้ำนะครับเป็นบึงน้ำและเขาก็มีรูป ภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งแห่งหนของโบราณสถานที่เป็นปราสาทหินที่อยู่แต่ภาคอีสานอีกนะครับเราก็มาค้นแล้วก็มาดูแล้วเราก็ไปเที่ยวตามจุดเนี่ยครับผมก็อาศัยบางส่วนผมก็อาศัยแผนที่หรือคำแนะนำของกรมศิลปากรนี่แหละครับไปดูต่อไปลักษณะของโดมิโนตามไปตามไปตามไปบางครั้งเราทำเสร็จแล้วแล้วมันยังตกหล่นก็ทำไปเก็บอีกนะครับก็ไปไปเที่ยวนะครับ ตรงนี้ ทางด้านของปราสาทเมืองต่ำเขาจะอธิบายเรื่องของทับหลังไว้อย่างชัดเจนนะครับ ผมก็เลยถ่ายภาพมาแล้วก็ถ่ายภาพข้อความของเขามานะครับ ให้ท่านได้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานปราสาทหินนะครับที่ ที่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้ ได้ได้เรียนรู้ บางครั้งนะครับ เราเรียนรู้ทุกปราสาทมันคงไม่ไหวนะ เราก็เรียนรู้เฉพาะบางปราสาทนะครับเอาละครับ ก็เป็นอันว่าจบแต่เพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับ ปราสาทเมืองต่ำครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ